วัดอัมพวาเจติยาราม เป็นวัดที่สำคัญในสมุทรสงคราม เป็นวัดของต้นราชนิกูลบางช้าง แต่เดิมเป็นนิวาสถานของหลวงยกบัตรและคุณนาค ซึ่งต่อมาได้ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ภายในพระอุโบสถ มีพระประธานปางมารวิชัย ที่มีพุทธลักษณะงดงามสมัยต้นรัตนโกสินทร์ มีพระอัครซ้ายขวา ที่สำคัญภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เสด็จมาลงฝีพระหัตถ์เป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันเสาร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2541 ภาพในส่วนต่างๆ ทรงมีพระราชบัญชาให้เขียนภาพจิตรกรรม เป็นภาพพระราชประวัติรัชกาลที่ 2 การเดินทางไปนมัสการพระพุทธบาทยังลังกาประเทศ วรรณคดีเรื่องสังทองตอนตีคลีเป็นต้น ถือได้ว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่มีคุณค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่งกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ด้านหน้าพระปรางยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทั้งนี้องค์พระปรางสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประสูติของพระองค์ และเป็นที่บรรจุพระสรีระลังคารบางส่วนด้วย วัดอัมพวาเจติยาราม จึงเป็นวัดที่มีความผูกพันกับประวัติต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หากท่านได้มาสัมผัส จะได้รับรู้ถึงความร่มเย็นและความสุขที่สะท้อนถึงแผ่นดินอันร่มเย็น นามว่ารัตนโกสินทร์ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro